ก็ก็กลัวอยู่ครับ
อืม
กลัวอยู่แล้วก็ ตั้งแต่ลงรถเลยคือตอนแรกเดินเด๋อๆไปเขาบอกก้มลงก้มลงแล้วก็เสียงปืนดังมาแล้วเรียบร้อย แต่ไม่รู้ป๋าเต็ดเคยรู้สึกกลัวตายไหมมันมันจะเป็นความกลัวอีกแบบอะ
ผมเออกลัวตายเลยโดยตรงๆอาจจะไม่เคยกลัวแต่แต่ผมจะกลัวความสูงอย่างเงี้ยผมจะยืนที่สูงๆไม่ได้
อ๋อ อ่านั่นคือความกลัวแบบ <coughs> ไม่อยากเข้าใกล้กลัวแมงผมกลัวแมงสาบไงผมก็เอออย่างเงี้ยกลัวตายมันจะเป็นอีกแบบมันจะเป็นความ
อ่าใช่ใช่อ่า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 
alert ขั้นสุดอะคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อย่างเงี้ยมันแบบโอเคโอเค
เกิดอะไรขึ้นกูจะต้องทำยังไงวะ
เออใช่มัน alert มากในตอนนั้นแล้วขณะเดียวกันมันกลัวตายบวกกับต้องถ่ายไปด้วยเพราะงั้นต้องถ่ายมันก็ต้องยิ่ง
อืม
alert เข้าไปอีกว่าสถานการณ์รอบตัวคืออะไร
อืม
เอออะไรยังไงบ้างถ่ายยังไงอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> ก็ถ้าสมองคนเราใช้แค่สิบเปอร์เซ็นต์ปกติตอนนั้นจะใช้สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะดรีนาลีน
เออแล้วมัน
ฉีดพล่าน
มันต้องโฟกัสกับสรรพสิ่งเยอะมาก
อืม
เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์รอบเอวยันสถานการณ์รอบตัวยันการเอาตัวรักษาตัวรอดอะไรเงี้ยครับ